ครับก็สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเด้อมื้อนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับได้ได้มา วัดผาพยอมนะครับวัดผาพยอมวันนี้มาเบิ่งป่าไม้กับธรรมชาติในป่าไม้หลายหลายครับพี่น้องเอ้ยนี่ และต้นน้ำลำธารนะครับ เป็นน้ำค่ำเด้อพี่น้อง อันนี้คือน้ำค่ำนะครับ นี่น้ำน้ำไหลมาจาก ดงตะป้านี่นะครับ อยู่หลังภูครับนี่ เขาฮ้องว่าคำมะยาง คำมะยางนะหลัง ดังโจกโจกเลยนะ นะจุกๆนี่นะ น้ำไหลก็จะ ป้าจะผู้ได้ในหลังผู้ครับพี่น้อง เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารโดยแท้เลยนี่ เนี่ยพลหญ้าตกยังอ้ออยู่ยังไหลอยู่ครับนี่ นี่เพิ่นเอ็นอ่างไว้นี่ ไหลลงไปพูน ลงไปพูนแล้วห้วยน้ำบ่อพูนละ ห้วยน้ำบ่อห้วย กระเบนครับ ลงห้วยกระเบนแล้วก็ ลงห้วยบางอี้ แล้วครับนี่พี่น้อง อันนี้เขาฮ้อง คำมะยาง นี่อันนี้ก็ เป็นธรรมชาติได้อครับพี่น้องเลยนี่ อันนี้เขาฮ้องเฟิร์นได้ครับนี่เฟิร์นได้นี่ เฟิร์น เกิดธรรมชาติครับนี่ ยังเขียวอยู่นี่ครับเขียว ป่าธรรมชาติเลยครับ พี่น้อง อ่า ขณะนี้ก็บริเวณแห่งนี้เป็นวัดผาพยอมครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อครับ เด้อท่านผู้ชม มาไหว้พระใหญ่นะครับ ไหว้พระใหญ่พร้อม อ่า มาท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวกันหลายครับร้อยพระบาทเลยรถพาพยอมเนี่ยอยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ครับ อันนั้นก็ขอแจ้งข่าวญาติธรรมหรือท่านผู้ชมได้ เบิ้งว่า นี่คือแหล่งธรรมชาติอีหลีครับหลังผู้เนี่ยหลัง หลังผู้ผาพยอม เขตบ้านแวงครับ เขตบ้านแวง อ่า ตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารครับ ครับก็คงจะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ รับทราบนะครับ อันนี้มาช่วยงานครูบาอาจารย์ครับ ก็เลยเห็นเรื่องน้ำ ต้นน้ำลำธาร ใสนะครับใส ใสนะครับ อ้าวกินได้ครับเดี๋ยวนี้ก็กินได้อยู่ครับ <laughs> แต่ว่า เมื่อก่อนว่ามีอัน ห้าเชื้อห้าไปเลยเนาะแต่ก็โบราณเขากินได้ครับนี่ ไหลไหลฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงด้วยนี่ เสียงดัง มันออกจะหู้นี่ครับหู้นี่ดิ เป็นหู้นี่ครับ น่ะ จักมันไหลมาเลยไหลลงพื้นนี่นะครับ อยู่ในนี่เตอปลาไหมนี่ครับ อันนี้คือของคำมะยางครับ